การเลี้ยวเบนของแสงความยาวคลื่น 550 นาโนเมตร ที่ตกกระทบตั้งฉากกับเกรตติ้ง แบบ 4,000 เส้นต่อเซนติเมตร จะให้แถบมืดบนฉากกี่แถบ คราวนี้นะครับเรามาดูอันดับแรกนะครับ แถบมืดครับก็คือ n นะครับเขาสนใจว่า n นะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ n กี่ตัว ไม่ได้ถามว่าถึง n ที่เท่าไหร่นะครับ ถามว่าทั้งหมดเลยที่เห็นกี่ตัวนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่า อันดับแรกเนี่ย เราสนใจค่า d ก่อนแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า เกรตติ้งมี 4,000 เส้นต่อ เซนติเมตรนะครับ เกรตติ้งจะเป็นช่องเล็กๆๆนะครับ เพราะนั้น 1 ช่องครับค่า d ครับจะเท่ากับ1เซนติเมตรครับ1คูณ10กำลัง ลบ2ครับหารด้วยจำนวนช่องครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ จะได้เท่ากับ 0.25 คูณ 10กำลังลบ 5 เมตร นี่คือขนาดช่องเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นช่องที่เล็กมากๆนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูนะครับว่าสูตรของการเลี้ยวเบนนะครับ มีเฉพาะแถบสว่างนะครับ A นะครับ antinode นะ แถบสว่างนะครับ สูตรว่า d sin theta เท่ากับ n lambda นะครับ ค่า d เนี่ยเขาให้มาแล้วใช่ไหมครับนี่ตามนี้นะครับ ส่วนค่า sin theta นะครับ ต้องเขียนว่าเป็น sin 90 องศานะครับ ทำไมถึงเป็น sin 90 องศา ลองมาคิดดูนะครับว่า ตรงนี้ครับ ตรงกลางครับ ตรงเนี้ยเป็นแถบสว่างใช่ไหมครับ เป็น A0 นะครับ ก็ไล่มา ต่อมานะครับเป็น A1 นะครับ แถบสว่างนะ ต่อมาครับเป็น A2 ต่อมาเป็น A3 และ A4 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครูขอไม่เขียนด้านล่างนะครับ มันจะซ้ำเดิมนะครับ คราวนี้สังเกตดูนะครับว่า ถามว่ามันจะไปถึงแถบสว่างที่เท่าไหร่นะครับ อย่างตามภาพนี้ไปแถบที่ 4 ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองครับจากเริ่มต้นนะ ดูอย่างนี้นะครับ เรามองจากเริ่มต้นก็คือมองจากตรงกลางใช่ไหมครับ ก็คือ A0 เริ่มตรงนี้นะ แล้วกวาดสายตาขึ้นไปจนบนสุดนะครับ นี่บนสุด และกวาดสายตาครับ ลงมาที่ล่างสุด เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ครับ ก็คือ มุม 90 องศานั่นเองนะครับ นี่คือที่มาว่าเรา มอง ที่ฉากนะครับ แล้วมองดูที่ว่ามีแถบที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือกวาดไปทั้งหมดนี่แหละครับ ก็คือ 90 องศานั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ไซน์90ครับ ต่อมาครับ n ครับ ไปถึง n ที่เท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับ แลมดาครับเขาให้มาแล้วครับ 550 นาโนเมตร 550 คูณ 10กำลัง ลบ 9 อย่างนี้นะครับไซน์90 องศาครับ มีค่าเป็น 1 นะ คราวนี้ค่า n นะครับ จะได้เท่ากับ 0.25 คูณ 10กำลังลบ 5 ครับ หารด้วย 550 คูณ 10กำลังลบ 9 นะครับ คิดเลขออกมานะครับ จะได้เท่ากับ 4.5 นะครับ คราวนี้ครับ เราใช้ n นะครับ ที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ ก็คือ 4 แปลว่า ไปไกลสุดคือ A4 นะครับ ครูจงใจเขียนภาพให้ถูกตั้งแต่แรกนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลาเนาะ ก็คือไปตรงนี้ครับคือ A4 แต่เขาไม่ได้ถามถึง A นะเขาถามถึง N ใช่ไหมครับ เรามานับกันนะครับ ลองมานับดูนะครับ ตรงนี้ครับก็คือ N1 นะ ต่อมาครับ N2 นะ ต่อมา N3 และ N อะไรครับ N4 สังเกตดูนะครับ ข้างล่างก็เป็น N1 N2 N3 และ N อะไร N4 นะครับโยงให้ดูชัดๆนะครับ แถบมืดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ สรุปว่าใช้ทั้งหมดนะครับ เกิดขึ้นมาทั้งหมดกี่แถบนะครับ ก็ต้องบอกว่า แถบมืดนะครับ ทั้งหมด 8 แถบครับ นับดูนะครับ นี่ สีส้มนะครับ ที่ครูเขียนนะครับไม่แน่ใจนะว่าครูเขียนสีอะไรก็ไม่รู้นะฮะสีนี้แล้วกันนะที่เป็น N นะครับ โอเคคงจะ เข้าใจนะครับ ที่นี่สำคัญนะครับ เน้นนะ นักเรียนอย่าลืมนะครับ เราต้องตั้งสมมติฐานให้ดีนะครับ เขียนภาพให้ดี บางคนมั่นใจว่าตัวเอง นึกภาพออก แต่อย่าลืมนะครับ เราจะเริ่มทำข้อง่ายเพื่อไปทำข้อยากนะครับ ฝึกอย่างนี้จึงจะเกิดทักษะนะครับ สู่ความเป็นเลิศนะครับ หวังว่านักเรียนจะลองไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ